สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่แมวอีกแล้วนะคะ พี่แมวยาดาจากทีมงานเสน่ห์รถบ้านค่ะ อ่าสภาพฝนฟ้าอากาศเริ่มไม่เป็นใจแล้วนะคะ วันนี้เรามาด้วยสภาพครึ้มๆเลยค่ะ เสน่ห์รถบ้านนะคะ ตั้งอยู่บนถนนปทุมธานีติวานนท์สำหรับสาขาที่พี่แมวยืนอยู่นี้เป็นสาขาที่หนึ่งนะคะ สาขาที่สองจะตั้งอยู่บนถนนซ่อมสร้าง ชื่อเสน่ห์ซุปเปอร์อีโคนะคะ อ่าเสน่ห์รถบ้านรถสวยโดนใจไมล์แท้นะคะ วันนี้นะคะเรามาชมกันนะคะว่าพี่แมวจะนำรถสวยๆรุ่นไหนมานำเสนอนะคะ วันนี้ พี่แมวมี TOYOTA VIOS รถประหยัดอีกตัวหนึ่งนะคะ ขับง่าย ขับสบาย ต้องแบรนด์ Toyota ดูแลรักษาก็ง่ายนะคะ ค่ายดังจากอย่าง Toyota มีรถมานำเสนอ Vios น่ะเป็นรถยอดนิยมนะคะ จะเห็นว่าใครๆก็ใช้ ใครๆก็อยากได้นะคะ ถ้าอยากได้วันนี้พี่แมวมีโปรโมชั่นดีๆ อีกโปรโมชั่นหนึ่งมาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ อ่าสำหรับ Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ตัว E นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมรถรอบๆคันกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า TOYOTA VIOS ตัวนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว E ดูตั้งแต่ลักษณะกระจังหน้านะคะ สีคมเข้ม สีเทาคมเข้มสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่าง กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถได้คมเข้มจริงๆเลย อ่า อ่า ตัวโลโก้ โตโยต้าตัวนี้นะคะ เป็นสวยงามมากเลยค่ะ เงากิ๊กเลย มาดูจอไฟนะคะ ไฟขาวสะอาดนะคะ เสน่ห์รถบ้านเราเน้นรถสวยค่ะ รถเดิมนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ดูได้เลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะ พี่แมวมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอด้วย เรามาดูรอบคันกันเลย มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า สีทองนะคะ มาดูล้อกันใกล้ๆนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ สีทองกันเลย สีสวยนะคะ ล้อก็สวยด้วย รถก็เงานะคะ เงากิ๊กเลย สีเดิมทั้งคันนะคะ เสน่ห์รถบ้านเน้นเดิมค่ะ รถเดิมสีเดิมนะคะ จะเห็นว่าความเงาของรถสะท้อนกับพื้นด้านล่างเลย อันนี้สีไม่มีการทำแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ จะเห็นว่าเสน่ห์รถบ้านเราเน้นรถเดิม อ่า ไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมองชัดเจนเวลาเรากดไฟเลี้ยวหรือตบไฟเลี้ยวนะคะ อ่า เดินดูความเงางามของรอบๆคันกันดีกว่าค่ะ เงามากเลยนะคะ สีเดิมทุกอย่างเดิมค่ะ มาด้วยล้อสีเดียวกับล้อหน้าล้อหลังเลยนะคะ อ่า Vios หนึ่งจุดห้า อี ด้านหลังนะคะ เห็นว่าไฟท้ายนะคะ ใหม่กิ๊กเลย ตัดขอบด้วยโครเมียมเล็กน้อยนะคะ อยู่ตรงขอบไฟเลี้ยวนะคะ บ่งบอกไฟเลี้ยวกับไฟท้ายให้เรารู้นะคะ จะเห็นว่ามีความเงางามและ จะเห็นว่า Vios นี้ตอบโจทย์ใช้รถ ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ มาแบบรูปทรงสปอร์ตด้วย อ่า ด้านหลังนะคะ จะเห็นว่า ข้างในนะคะ กว้างขวางนะคะ เก็บของได้เยอะแยะมากมายเลย อุปกรณ์พร้อมนะคะ ล้ออะไหล่ยังไม่มีการถูกใช้งานเลยลูกค้า อ่า อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงที่อยู่ในถุงมาเรียบร้อยนะคะ อ่า โอเคนะคะ ใหม่มาก ใหม่จริงๆค่ะ ยางอะไหล่ยังไม่ถูกใช้งานเลย อ่า เรามาดูรอบๆนะคะ อ่า ตัวน็อต ตัวคาน รอยเลยน็อตนะคะ จะเห็นว่าทุกอย่างเดิมนะคะ สีเนี่ยยังใหม่กิ๊กอยู่เลย รถแท้รถเดิมนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากป้ายแดงนะคะ มาเป็นรถมือสองให้กับเสน่ห์รถบ้าน ประสบการณ์การตีรถของคุณเสน่ห์นะคะ ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปีกับโชว์รูมโตโยต้า อ่า ดูนะคะ พันสายไฟนี่ยังไม่มีรอยเลยค่ะ อ่า เรามาดูรอบๆคันกันต่อนะคะ อ่า มาด้วยทรงสปอร์ตนะคะ มีครีบปลาด้านบนด้วย อันนี้ลูกค้าใส่มาสวยงามเข้ากับตัวรถทรงรถดีด้วยค่ะ อ่า เรามาดูภายในกันนะคะ เจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ จะเห็นว่าเกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ เป็น safe การ safety อย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบการ safety เรื่องเกียร์ออโต้นะคะ บางคนบอกว่าอุ๊ยเป็นเกียร์ตรงการเข้าเกียร์อันตราย อันนี้ safe ได้แน่นอนไม่ต้องกลัวค่ะ เป็นเกียร์ฟันปลานะคะ มาพร้อมกับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ใส่ ซี ดี ได้นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ อ่า เรามาดูเลขไมล์กันว่า Vios คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ อ่า Vios คันนี้นะคะ นอกจากสภาพสวยงามภายในภายนอกแล้ว ไมล์ใช้งานไปเพียง สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เครื่องเสียงใช้ได้ดีปกตินะคะ กระจกนะคะ กระจกข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ อ่า จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ อ่า อ่า ดูกระจกด้านข้างพับ อ่าเพื่อความสะดวกสบายในการใช้นะคะ เราไม่ต้องไปกลัวชนใครหรือเบียดใครนะคะ พับเก็บได้เลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ หลังคาเนี่ย เกลี้ยงมากเลย แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ บอกแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากป้ายแดงต้องที่เสน่ห์รถบ้าน เบาะนะคะ เบาะใหม่มากเลยค่ะ เบาะเดิมนะคะ เบาะเดิมจากลูกค้าคนเดิมเลย สครับเพจ Vios นะคะ แทบจะไม่ ความและความใหม่ของรถคันนี้ได้ตอบโจทย์ดีจริงๆนะคะ ท่านใดที่เลือกหารถประหยัดน้ำมัน แนะนำเป็นเจ้า Vios คันนี้เลยอ่ะรอยน็อตประตูนะคะ ยังไม่มีรอยไขรอยขยับนะคะ ทุกอย่างยังใหม่อยู่เลยค่ะ แทบจะไม่มีรอยขยับเลยแม้แต่นิดเดียว อ่า ด้านหลังนะคะ นั่งได้กว้างนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารห้องข้างหลังอะค่ะ กว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะ เบาะหนังสวยงามเลย บอกได้เลยตอบโจทย์ได้ดีจริงๆนะคะสำหรับเจ้า Vios ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ อ่าใครเข้ามาแล้วพี่แมวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเสน่ห์รถบ้านให้หน่อยนะคะ อ่าตัวนี้เป็นเครื่องดูโอนะคะ วี วี ที ไอ แล้วเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ อ่าจะเห็นว่า ทุกอย่างนะคะ อันนี้ทุกอย่างยังอยู่ดี ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีรอยฉีกขาดเลย อ่า แผ่นกันความร้อนยังสวยอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยเลย น็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยขยับหัวน็อตเดิม ทุกอย่างเดิม รอยอาร์ครอยมาร์กอยู่เหมือนเดิมนะคะ ฝากระโปรง ไม่มีรอยทำนะคะ กดนิ่มๆนะคะ กดนิ่มๆ คือรอยคือฝากระโปรงเดิมนะคะ สีเดิมทุกอย่างเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวให้น้องภูมิพาชมห้องเครื่องรอบๆ ห้องเครื่องสะอาดสวยใสค่ะ เสน่ห์รถบ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ การันตีรถบ้านคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วม เรารับคืนทุกกรณีนะคะ แถมเงินให้กลับบ้านอีกถ้าเจอนะคะ ของเรารับประกันรถแท้ไม่แท้ค่ะ อ่า เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ ดูห้องเครื่องของเราไม่มีเยิ้มเลย รอยคลิปทุกตัวอยู่ครบนะคะ เครื่องนิ่มนิ่งไม่แทบจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยค่ะ อ่า วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ พี่แมวฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวพี่แมวจะพาไปดู ว่ามีโปรโมชั่นอะไรมาให้นำเสนอวันนี้นะคะ อ่า อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้เสน่ห์รถบ้านเสนอขายให้ผู้ชมในราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น จากการผ่อน แปดพัน กว่าบาท ไม่ค่ะ เสน่ห์รถบ้านไม่ให้ลูกค้าผ่อนเยอะขนาดนั้น ผ่อนแค่ สี่พัน พอ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนจองรถภายในเดือนนี้นะคะ เสน่ห์รถบ้านมีโปรช่วยผ่อนให้ถึงปีหน้าค่ะ ถ้าสนใจนะคะ inbox เข้ามาที่แอดมินเพจเสน่ห์รถบ้าน หรือติดต่อมาที่เบอร์พี่แมวเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด วันนี้นะคะด้วยสภาพอากาศมามืดตึ๊บแล้ว พี่แมวขอจบการไลฟ์เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้า จะมีรถอะไรนำเสนอฝากติดตามเพจเสน่ห์รถบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ